สนับสนุนโดย ไนกี้ กอล์ฟ
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ สาม กันแล้วนะคะ ช่วง Play Off ค่ะ โอ้ช่วงนี้วันได้ข่าวว่าโปรแจ๊บกับโปรเชน
ครับ
จะจัดอันดับ สิบ อันดับนะคะสำหรับนักกอล์ฟที่ตีไกลแบบเวอร์เวอร์เลย
ไกลแบบว่าสุดสนามอะ <laughs> นะ
อื้อหือฟังแค่นี้ก็อยากจะทราบแล้วนะคะ ว่าทั้ง สิบ อันดับเป็นใครบ้างนะคะ ติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วง Play Off ของรายการเราในวันนี้ครับผมอยู่ที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์นะครับอยู่ที่ซุ้ม ร่มๆเย็นๆสบายๆแต่วันนี้ topic ที่เราคุยกันนั้นอาจจะไม่ร่มเย็นสบายๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องตีไกลวันนี้ผมอยู่กับโปรเชน
อืม
สวัสดีครับโปรเชนครับ
สวัสดีครับโปรแจ๊บ
ครับ
ในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชม ผมกับโปรแจ๊บเนี่ยปรึกษากันแล้วว่าผมเนี่ยอยากจัดอันดับนักกอล์ฟตีไกลที่สุดในโลก
อ่า
คือ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
คือคือปกติแล้วเราเห็นมาในยูโรเปียนก็มีอันดับนักกอล์ฟตีไกลที่สุดในยุโรป
ครับ
พี จี เอ ก็มีนักกอล์ฟตีไกลที่สุดใน พี จี เอ ทัวร์นะแต่ผมว่ายังไม่เคยมีใครทำอ่ะตีไกลที่สุดในโลก
อ่าถูกถูก
ซึ่งไปหาข้อมูลที่ไหนก็ไม่มี
คือเอาแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องวัดตามทัวร์เลยใช่ไหม
ไม่ต้องว่าตามทัวร์ครับ ใครตีไกลที่สุดในโลกเนี่ยเราเรียงลำดับมาให้ท่านผู้ชมเลย
ใครหยิบไม้มาตีลูกกอล์ฟขนาดที่คนคนอื่นเขาตีกันแล้วใครไปไกลสุดอ่ะ
ครับผม
ต่อให้คนนั้นแฮนดิแคปห้าสิบก็ถือว่าติดอันดับอ่ามัน
เอา อ่า นะฮะ
อย่างนี้มัน
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็จัดมาได้สิบคน แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของพวกเรา
ก็คือเก็บสถิติดูกันมาหลายปีเนี่ย
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าโปรแจ๊บก็เคยพากย์รีแม็กด้วย ผมเนี่ยอยู่ในวงการตีไกลมาเป็นสิบปีแล้ว
อ่า
ดูวงสวิงโปรมาเยอะมาก วันนี้แหละคือวันที่ต้องการ
จัดอันดับเต็มเต็ม
ใช่ครับ จัดมาเต็มๆสิบคน
สิบคน
ครับ
นะ
มาเริ่มคนแรกครับ
เริ่มเลย อันดับสิบก่อน
คนแรกหลายคนเนี่ยต้องคิดว่าต้องเป็นนักกอล์ฟตีไกลแบบอยู่ในรีแม็กแน่นอน
อืม
ตีไกลชิงแชมป์โลก แต่ผมให้กับรอรี่แม็กแอนรอยครับ
เราเรียกไม่รอดของเรานี่แหละมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ ผมให้เขาที่สิบเลยโอ้แจ๊บดูดูตัวเขาสิฮะ
ทำไมโปรเชนทำไมเพราะว่า
สูงเท่าผมอะสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ถ้าเดิน เออ เออ
ถ้าเดินกับไทเกอร์เขาก็ไม่มีใครคิดว่าแบบเป็นนักกอล์ฟตีไกลแล้วตัวจิ๋วเดียวเองอะ
คือโปรเชนมองติดเลือกลอรี่มาติดอันดับสิบนี่เพราะว่าเอารูปร่างเข้ามาคำนวณด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะ ส่วนตัวความเห็นผมนะ
อืม
ผมว่าเขาไกลที่สุดใน พี จี เอ ทัวร์
เคยอ่านหนังสือมวยโลกมาเขามีเดี๋ยวว่าปอนด์ต่อปอนด์เก่งที่สุดในโลก
ครับ
ของโปรเชนมีปอนด์ต่อปอนด์ไกลที่สุดในโลก
ถูกต้อง ผมให้ลอรี่เลยถ้าถ้าปอนด์ต่อปอนด์ไกลที่สุดในโลกเนี่ยผมจะไปดูนะนักกอล์ฟตีไกลในรีแม็กหลายคนเนี่ยสูงหกฟุตสี่
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ อืม
หกฟุตห้า
เออใช่ตัว
ลอรี่เนี่ยห้าฟุตเก้าอ่ะ
เดินมาอย่างนักมวยปล้ำแขนอย่างนี้
ใช่ครับ
ลอรี่เดินมานี่
ตัวนิดเดียว
แล้วก็ตีไกลไม่ได้แพ้พวกตัวใหญ่ๆเท่าไหร่
ไม่แพ้บับบ้าไม่แพ้ดัสตินเลยนะ
อืมลอรี่นี่ยอมรับไกลจริงแล้วแล้วแล้วมีความแม่นพอสมควรด้วย
ถูกต้องครับคือเราต้อง
อืม
รู้ก่อนว่านักกอล์ฟอย่างรอรี่แมคอิลรอยในแข่งในทัวร์แสดงว่าไม้กอล์ฟที่เขาตี
อืม
ต้องเป็นไม้กอล์ฟมาตรฐานคือ
อิน
สี่สิบห้า นิ้วไม่เกินนี้
อ่า
เพราะเกินนี้คุมไม่ได้ละ
conform และเน้นเอาอยู่ด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับ
คือถ้าให้เขามาซัดเต็มๆจังๆ เอาไกลอย่างเดียวเนี่ยเผลอๆไปอีกนี้ไกลไกลกว่านี้อีก
ไปอย่างนี้แน่นอนโปรแจเพราะว่าในรีแม็กนะเขาใช้ไม้กัน สี่สิบเก้า ห้าสิบ นิ้วสี่สิบแปด
นะ
นิ้ว
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ารอรี่เนี่ย
เออ
สี่สิบห้า นิ้ว club head speed max สุดเขาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง
อืม
ถือว่าสุดแล้วอะคนเนี้ย
ต้องสู่หกต้องสู่หกอ่ะ
ใช่ครับ อันดับ สิบ รอรี่ครับโปรแจ๊บ
อ่ะ ดับเก้าคือใครโปรเชน
ไม่พูดไม่ได้คนนี้บับบ้าวัตสันยังไม่เข้าสู่โปรรีแม็กเลยนะฮะ
ฮะ
ผมให้บับบ้าก่อน
บับบ้าเนี่ยก็ต้องก็ต้องก็ต้องคือบับบ้ากับลอรี่เนี่ยบับบ้าได้สูงกว่า
ครับผมได้ความสูงกว่าพอสมควรเลย
นะครับ และบับบ้าท่านผู้ชมอย่าลืมนะบับบ้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ตีตรงนะ
ครับผม
ตีเลี้ยวนะ
เลี้ยวมาก
บางครั้งตีสไลด์นะ
ครับผม
ยังไกลอ่ะ
ยังไกลขนาดนั้น
แล้วเรานึกภาพถ้าเกิดเอาไอ้ลูกเลี้ยวๆเขาเนี่ยมาขึงให้ตรงนิดนึงอ่ะ
ครับผม
จะไกลกว่านี้อีกนะ
ถูกต้อง คือ
โอ้บับบ้า
บับบ้าวัตสันเนี่ยโปรแจ๊บตั้งแต่ลงเล่นใน พี จี เอ มา
อ่า
ตั้งแต่เขาอยู่ใน พี จี เอ ปุ๊บเนี่ยสิบกว่าปี ไม่เคยหลุด top five ของ พี จี เอ ทัวร์นักกอล์ฟตีไกลที่สุดเลย ไม่ใช่ top five ด้วย top three
อืม
คืออยู่ใน top three นักกอล์ฟตีไกลที่สุดมาตลอด แล้วก็ครองอันดับหนึ่งนักกอล์ฟตีไกลเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ ห้าถึงหก ปีใน พี จี เอ ทัวร์
เห็นบับบ้า เจ บี Home อะไรเนี้ยก็สลับสลับกันแต่บับบ้าเนี่ยท่านผู้ชม
ถูกต้อง เยอะสุด
ไม่ใช่ไกลอย่างเดียวนะ เก่งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นมือสองของโลกไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ในอันดับตีไกลของโปรเชนนี่ติดอันดับเก้าอ๋อโอเค
อืม มือสองแล้วครับบับบ้า
มือสองแล้วมือสองแล้วมือสองแล้ว
โอ้โห อันดับสิบมือหนึ่งอ๋อคือ
<laughs> ครับซื้อมาหนึ่ง
คือตีไกลอันดับโลกขนาดนี้ยังมือ World Ranking อันดับสองของโลกด้วย
ไม่ธรรมดานี่ของจริงของจริงครับ
คือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มาถึงอันดับแปดครับท่านผู้ชม อันดับแปดเนี่ย ผมให้อัลวาโร คีรอส
โอ้โหเอาโลเคลอส
คนนี้ตีไกลมากในยุโรป แต่โปรเจกต์อาจสงสัยว่าทำไมผมถึงให้เขาตีไกลกว่ารอรี่กับบับบ้า
นะ เออทำไมอ่ะผมผมว่า
อ่า
มัน มันใกล้เคียงกันมากนะบับบ้าเคลอสซอรี่เนี่ยเพราะอะไร
มันใกล้เคียง จริงๆภาษีบับบ้าอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ
เออ เพราะอะไร
ผมเคยคุยกับโปรอาร์มครับโปรแจ๊บอันนี้นี่ส่วนตัวเป็นเรื่องที่ได้ข้อมูลมาแบบ insight
อ่าอ่า อันนี้นี่นี่ก็คุยกับนักกอล์ฟตีไกลเหมือนกันอีกคนนึงอ่าอ่าอ่า
ถูกต้องโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัตน์นะฮะเขาเล่าให้ผมฟังว่าพี่ผมตีกอล์ฟกับนักกอล์ฟตีไกลมาทุกคนนะ
ครับครับ
แทบทุกคนในโลกแล้ว เจบี
อืม
Holmes บาบ้าวัตสัน ลอรี่แมคเอนลอย อดัมสกอต เออร์นี่เอลอะไรต่างๆ แล้วผมถามเขาว่าคุณคิดว่าใครตีไกลที่สุด เขาบอกว่าคีรอสพี่
โอ้โห
คีรอสเนี่ยไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยในชีวิต
วงสวิงของเคลอสท่านผู้ชมจำได้วงสวิงที่มีจังหวะการสวิงเร็วมาก ขึ้นลงกระพริบตาเนี่ยตีจบแล้ว
ปึ๊ดปึ๊ด แล้วที่สำคัญ
<laughs> ตัววงมาเรียบร้อยแล้วเออ
คีรอสขึ้นไม่สุดอ่ะโจ๊บ
ใช่
turn ไหลไม่เยอะขึ้นไม่สุด
เธอนิดเดียวแล้วจะขึ้น
ไม้ยังไม่ขนานพื้นเลย
นี่แสดงว่าถ้าขึ้นเต็มๆเนี่ยเพิ่ไปไกลกว่านี้อีกนี่เน้น control แล้ว
โอ้ ไปไกลไปไกลกว่านี้แน่นอน
โอ้โห นะ
นะแต่ว่าก็คีรอสก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าฝีมือถึงขั้นบับบ้าหรือว่าแม็กเอนรอยเพราะช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างตกไป
อ่าใช่ ฟอร์มหายไปนานเหมือนกันครับผม
ครับผมมาถึงอันดับเจ็ดครับ
เจ็ดใคร
เป็นคาร์วอเตอร์
โอ้โห คนนี้
อ่าคนนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่คุ้น ถ้าใครที่ไม่ได้ดูเรื่องของการตีไกลมากอาจจะไม่ค่อยคุ้นฮะ
ถ้าใครดูจากกอล์ฟแข่งขันกอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์ยูโรเปียนทัวร์เนี่ย คนนี้อาจจะ
ใช่
เอ้ย ใครเอ่ย
คนนี้เป็นนักกอล์ฟรูปร่างใหญ่ครับท่านผู้ชม
นะ ครับ
ตัวใหญ่ๆ วงสวิงแปลกๆ คนนี้เนี่ยเป็นเป็น
นี่นี่เริ่มเข้าโซนพวกแข่งตีไกลใช่ไหม
เข้าโซน REMAX แล้วเข้าโซน
โอ้โหครับผม
REMAX แล้วฮะ ก็คือเคยได้แชมป์
ฮะ
REMAX World Long Drive นะฮะ เมื่อปีสองพันสิบเอ็ด
ครับ อืม
ตอนนั้นเนี่ยตีไป สี่ร้อยเก้า หลา แต่ว่าคนนี้เนี่ยเข้าคือเวลาแข่ง
โอ้โห
REMAX ใช่ไหมโค้ชแจ๊บ
ครับ
เขาบอกว่าใครที่ไปติดในรอบ final ของ REMAX เนี่ยแปดคนสุดท้ายเนี่ยถือว่าสุดยอดละ
อ่า สุดยอดเคยดูอยู่โอ้โห
คนนี้เป็นสิบครั้งละ
คือเข้าเข้าเข้าตลอด
คือเข้าตลอดแต่ว่าได้แชมป์แค่ครั้งเดียว
อืม คือบางครั้งกับ rematch ท่านผู้ชมบางครั้งคนที่ได้แชมป์เนี่ย คือตีไกลใกล้เคียงกันอ่ะแต่คนที่ได้แชมป์คือบางเป็นคนที่จังหวะดีแล้ว
จังหวะได้ด้วย
ตีลูกไกลแล้วมันอยู่
ใช
บางครั้งพ่อพอตีอยู่ปั๊บเป็นคนที่ตามมาในกดดัน
ใช
พอกดดันพอเริ่มไม่อยู่เริ่มตีไม่อยู่เริ่มตีเบาลงจะเอาอยู่ก็แพ้อย่างเงี้ยบางครั้งเป็นอย่างเงี้ย
่ ถูกต้อง
สูสีกันที่เข้าถ้าเข้ารอบมาเนี่ย
ใช่ครับ สูสีกันแต่คนนี้ก็คือเป็นนักกอล์ฟรูปร่างใหญ่แล้วผมชอบอุปกรณ์เขามากเลยโปรแจ๊บ
ทำไมฮะ
driver loft สี่
loft สี่
loft สี่ครับก้าน
ไอ้ย่า
ก้านยาวห้าสิบนิ้ว
ห้าสิบนิ้ว loft สี่
<laughs>
ผมตีสงสัยคงไม่ลอยแน่เลย
โอ้โห loft สี่ท่านผู้ชมบ้านเราเนี่ยตี loft แปดเลยยังไม่ค่อยลอยนะ
loft แปดว่าเท่แล้วนะนี่แกสี่เลยเหรอ
นี่ loft นี่ loft สี่ฮะ แต่ว่าต้องอย่างว่าโปรแจ๊บตัวใหญ่
โอ้โห ตัวใหญ่ speed power
ถูกต้องวงแต่วงสวิงนี่เฉพาะตัวมากนะ
หัว club head speed มีเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่นะ พวกนี้เห็น loft น้อยๆนะ แต่ไปดูเขาตีนะโอ้โหลอยปี้ <laughs> โด่งลิบ
ใช่ฮะ แต่ก็น่าคุมยากนิดนึง
นะ ใช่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 
นะฮะอันดับเจ็ดผมให้คาร์วอเตอร์ อันดับหกครับ คนนี้โปรแจบรู้จักแน่นอนทิมเบรก
ทิมเบคเนี่ยคือคว้าแชมป์เมื่อปีละสองสอง
สองพันสิบสาม
สองพันสิบสาม
อืม
ลูกเดินมาเนี่ยหุ่นเหมือนนักเบสบอล
ครับผม
นะรูปร่างสูง
โอ้หุ่นดีมาก
หกฟุตหกไปเล่นบาสไปเล่นเบสบอลเล่นอเมริกันฟุตบอลได้เนี่ยแล้วรูปร่างดีแล้วมีกล้าม
ใช่ครับ
แล้ววงสวิงดูดีด้วย
อืม ครับผม
ไปดูเขาสวิงเนี่ยดูเหมือนจังหวะการสวิงไม่ได้ไม่ได้เข็นเหมือนนักกอล์ฟตีไกลคนอื่นแต่ไกล
ครับ ไกลมาก แล้วจังหวะวงสวิงเขาเนี่ยดูนุ่มๆอ่ะ
อืม
คือถ้าผมเห็นในหนังไลฟ์ผมไม่คิดว่าเป็นนักกอล์ฟตีไกลด้วยซ้ำ
ได้ เนื้อ
น่าน่าสนใจมากวงสวิงคนนี้น่าสนใจมาก แต่ว่าเนี่ยทิมเบคได้แชมป์ปี สองพันสิบสามครับท่านผู้ชม ปี สองพันสิบสอง ก่อนหน้านั้น ก็คือคือไม่ได้ฟลุกได้มาปีเดียวไง สองพันสิบสอง
อ่า
ได้ที่สอง
ก็เข้าไปชิง
ก็เข้าไปชิงเหมือนกัน แล้วก็ก็คือเข้าเป็นอยู่ในโซนของนักกอล์ฟที่ตีไกลมากๆตลอด
อ่า คือก็ จัดอยู่ในพวกตีไกลขั้นเทพทั้งนั้นอ่ะเนี่ย
ถูกต้องครับแต่ว่า
พวกพวกตีไกลนี้เวลาเข้าชิงหน้าเดิมๆส่วนใหญ่มากันเห็นหน้ากันประจำเลย
ถูกต้อง แต่ว่าปี สองพันสิบสาม มันน่าสนใจตรงนี้ที่ผมให้ทิมเบคเข้ามาอยู่จ้ะเพราะว่าปี สองพันสิบสาม เนี่ยเขาบอกเป็นปีที่ All Star long drive ของโลกแข่งเยอะที่สุด
ทั่วโลก มีพิมเบคด้วย
เออ มีคือเจมี่อะไรพวกนี้แข่งในปีนั้นหมดแต่ว่าทิมเบคแชมป์
มากันครบเลยใช่ไหม โอ้โห
หลังจากได้แชมป์นะผู้ชมเปิดเว็บไซต์ ทีมเบรก ดอท คอม ดังกระหึ่มไปทั่วโลก
ใครอยากตีไกล ใครอยากก็เข้ามาดูเว็บไซต์นี้
ถูกต้องครับ แล้วก็น่าสนใจมากทิมเบคเนี่ยเป็นนักกอล์ฟที่ตูอย่างที่โปรแจ๊บบอกตัวสูง หกฟุตหก นะฮะ หนัก สองร้อยสามสิบปอนด์ก็ร้อยกว่าโลแหละ
โอ้รูปร่างอำนวยมากอ่ะ
ใช่ฮะ แล้วก็หัวไม้เนี่ยเมื่อกี้
อืม
คาร์วอเตอร์
สี่สิบเก้า
loft สี่อันนี้ loft สาม
เอา
โอ้โหคมกันสุดๆ
สามเลยเหรอ
มีก้านสองอันเขามีก้านห้าสิบนิ้วอันหนึ่งครับท่านผู้ชมกับก้านสี่สิบแปดนิ้ว
อ่า
ผมคาดเดานะก้านสี่สิบแปดนิ้วของทิมเบคเนี่ยใช้เฉพาะตีช่วงที่แบบ
โอ้โห ฮะ
ระยะไม่กะกะไม่เยอะอะ
อื้อหือ
กะตบเด็กอะ
โอ้ย
กะกะรอบแบบเออถ้าถ้าคู่แข่งตีสักสามห้าสามหกเนี่ยสี่สี่หก
อะไร อ่าอันนี้อันนี้ก็พอฮะอันนี้ก็พอฮะ
สี่ไกล อันนี้ก็พอห้าสิบนิ้วเนี่ยถ้าเจอของแข็งเขาหยิบมา
เจอเจอระดับเดียวกันนะ
ใช่ครับ แล้วก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือทิมเบคเนี่ย
โอ้โห
club head speed เจมใครว่าไกลแล้ว club head speed ก็ร้อยสี่สิบกว่าใช่ไหมคุณแจ๊บ
อืม
ทิมเบคเคยขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบหกไมล์ต่อชั่วโมง
ไอ้ยา
max speed ร้อยห้าสิบหกไมล์
ตายตาย
คือคือเราเห็นรีแม็กร้อยสี่สิบเนี่ยเราก็ขนลุกแล้วนะ
อืม
นักกอล์ฟบ้านๆเราร้อยกว่าเท่านั้นนี่ร้อยห้าสิบหกอ่ะคุณแจ๊บ
ไมล์ต่อชั่วโมงครับท่านผู้ชมไม่ใช่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนี่คือไมล์ต่อชั่วโมง
ไมล์ต่อชั่วโมง ถูกต้องอ่ะ
แล้วนี่คือขับ club head speed ไม่ใช่ ball speed ball speed นี่ไม่ปาไปสองร้อยเนี่ย
สองร้อยยี่สิบแปด
โอ้ยตายตายตาย
อันนี้คือ max เขานะ
โอ้ตาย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 
โอ้โหผมเนี่ยคิดว่าตัวเองตีไกลแล้วนะ
นะเจอ
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบสาม
ไหวไหมเจอเจอเจออย่างนี้ไหวไหม
ร้อยเจ็ดสิบสามโอ้โหเขาตีเขาตีประมาณเหล็กสามแล้วเท่าเท่า
ร้อยเจ็ดสาม ball speed เชนกับ head speed เท่าไหร่
ประมาณร้อยยี่สิบครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ ยเอ
ball speed ประมาณร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ย
อ ระดับอืม
นะยังห่างกับเขาอีกคนละโลกเลย
นะนะอ่า
ครับผมก็เป็นอันดับหกครับอันดับหกของคือทิมเบรกนะฮะ
ไม่ใครอีกอันดับหก ครับ
อันดับห้าเนี่ยคนนี้ผมพูดชื่อไปคุณจะรู้จักแน่นอนชอนฟิชเชอร์
สมญานาม The Beast หรือว่า เจ้าสัตว์ร้าย
เจ้าสัตว์ร้ายนะฮะ คนนี้
โอ้โห
คนนี้ถือว่าเป็นตำนานนักตีไกลครับคุณแจ๊บวงสวิงเนี่ย
อืม
คือไม่น่าเชื่อว่าจะตีไกล คือคือฉีกตำราทิ้งเลยอะ
อืม
คือ downswing เนี่ย chicken wing แบบเหมือนเรียนเหวินจงสมัยก่อน
คือวงไม่วงไม่สวยเลยว่าง่ายๆเลยแล้วแล้วเดินมานี่เหมือนนักมวยปล้ำมาตัวใหญ่กล้ามใหญ่นะ
วงไม่สวยเลยฮะ ตัวใหญ่โปรแจ๊บเคยดูเขาตีด้วยนี่
ผมเคยไปดูเขาซ้อมนะโบเชนนะฟิสเตอร์เนี่ยมีเรื่องเล่าหลายเรื่องเลยเขาถือถุงมาถุงหนึ่งโบเชน
ครับ ครับผม
เหล็กสั้นที่สุดในถุงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเป็นเหล็กห้า
เหล็กห้าเท่านั้น
แล้วที่เหลือเนี่ยเป็น driver หมดเลยมีทุกหลับเลยมีเจ็ดแปดอันเนี่ยแล้วมีก้านต่างๆกัน
ครับ
นะ
อ่า
แล้วเขาก็ตีโชว์ไปโอ้โหตายตาย ตีไปเนี่ยปั้ง ลูก hang time เนี่ยคุณเดินไปเอากาแฟมาแก้วหนึ่งกลับมาสูบยังไม่ตกยังไม่ตกพื้นเลย
<laughs> มันลอยนานขนาดนั้น
นานจริงๆนับไม่ลงสักที
โอ้โหนะชอนฟิชเชอร์โปรแจ๊บเคยได้แชมป์ดีแม็กเวิลด์ลองได้สามสมัย อันนี้เริ่มเริ่มเข้ามาได้ได้แชมป์หลายสมัยแล้ว
อืม อืม
แล้วไม่ได้คือคือมันนักกอล์ฟบางคนอย่างทิมเบคเนี่ยคือเพิ่งขึ้นมาก็จะได้แชมป์ในช่วงอายุนั้น
ขึ้นมา
แต่ว่าชอนฟิชเชอร์เนี่ยได้ตั้งแต่ปี
อ่า
เก้าสิบห้า
อยู่มานานด้วย
แล้วก็มาได้อีก สองพันหนึ่ง แล้วล่าสุด สองพันห้า คือช่วงระยะเวลาที่ตีไกลคุณ manage ตัวเองมาได้เป็น สิบ ปีอะผมว่าสุดแล้ว
speed ไม่ตกนะแล้วจูเจอระดับนี้เนี่ยแล้วมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมเกี่ยวกับชอนฟิสเตอร์เนี่ยคือเขาเคยไปได้ได้รับเชิญไปแข่งขันรายกอล์ฟรายการหนึ่ง
speed ไม่ตกครับ ถูกต้อง ครับ
มีไทเกอร์เล่นด้วย
เนอะ
ไทเกอร์เนี่ยซ้อมอยู่ที่สนามสนามได้แล้วมีต้นไม้อยู่ต้นไม้หนึ่งประมาณสามร้อยสิบหลาไทเกอร์จะตีตกข้างหน้าแล้ววิ่งไปผ่านแถวต้นไม้นั้น
ครับผม ครับ
นะครับไทเกอร์และคุณพ่อเออร์วูดก็ยืนกอดกอดกอดอกอยู่ ฟิสเตอร์เนี่ยก็เดินไปต๊อกต๊อกต๊อกถือถุงวางวางข้างหลังมันไม่รู้เรื่องอะไรวางปั้ง แล้วก็ซัด driver ปั้ง ลูก carry ตกต้นไม้นั่นน่ะตุ๊บพ่อพ่อไทเกอร์ไทเกอร์หันมองใครวะใครคือเอ้ย
นี่คือสมัยที่ไทเกอร์ตีไกลๆด้วย
อ่า
โอ้โห
ต้นไม้สามร้อยสิบหลาไทเกอร์ตีตกข้างหน้านะวิ่งลอดเข้าไป
ครับ
นี่ตีปุ๊บโตนกลางต้นร่วงมาไทเกอร์กับพ่อต้องหันไปมองอ่ะว่า
โอ้โห
ใครเนี่ยนะ
โอ้โห
นี่คือเรื่องราวของเนี่ย The Beast นะ
The Beast นะฮะ ตีไกลมาก
นะ
ไทเกอร์ผมว่าคงช็อกเหมือนกันนะ เจอช็อตนั้นเข้าไป
นานๆเจอข้ามหัวดีนึง
ใช่ครับ แล้วก็ทอมฟิชเชอร์นอกจากที่ได้แชมป์สามสมัยประจำยังได้เข้าชิงใน Final Stage ถึงหก
นะ
ครั้ง
ก็ระดับเดียวกัน
ไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็อันดับ
ครับ ครับ
สี่ ครับ อันดับ สี่ เนี่ยก้ำกึ่งกับชอนฟิชเชอร์มาก ผมให้ไมค์ดอบบิน
อืม ไมค์ร็อบบินนี่ลูกศิษย์ผมเคยส่งมาให้ดู
โอ้โห ไมค์ดอบบินนี่เป็นนักกอล์ฟที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยแข่งรีแม็กมานะฮะหกฟุตแปด
สูงล่ะ โอ้ยตายไปเล่นบาสดีกว่ามั้งเนี่ยหกฟุตแปด
หนักสามร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะพ่อจ๊บประมาณร้อยสี่
สามร้อยสิบเอ็ด
สามร้อยสิบเอ็ดประมาณร้อยสี่สิบได้ไหมร้อยสี่สิบโลร้อยห้าสิบโล
โอ้ได้นะคือต้องแต่ว่าต้องเอามวลมาใช้ในช่วงในการสวิงด้วยแบบนี้
ถูกต้องแล้วคือกล้ามคือเขาไม่ใช่นักกอล์ฟตัวใหญ่ที่อ้วนนะฮะคือสูงและกล้ามเป็นมัดๆอ่ะพ่อจ๊บ
อืม อืมรูปร่างใหญ่มาก
คือรีแม็กเนี่ยเคยทำ record นักกอล์ฟระยะที่ไกลที่สุด
ครับ
เนี่ยเจ้าเจ้าไมค์โรบินเนี่ยนะฮะได้ไปที่ระยะห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหลาเคยได้แชมป์รีแม็กในปี สองพันเจ็ด แต่ว่าเข้าชิงอีกเพียบเลย
พาห้ามีโอกาสตี หนึ่งออนได้
one on ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหลาเป็นสถิติที่ยังไม่เคยมีใครทำลายโปรแจ๊บ
สุดยอด
คือไกลที่สุดเท่าที่เคยมีมานะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จว่าได้แชมป์หลายสมัยแต่ว่ามันยึดสถิติเนี้ยไว้ที่ตัวเองตลอด
ผม driver ตามด้วยไม้สามเต็มเต็มสองทีไม่รู้เท่าแกทีเดียวหรือเปล่าอะไรเลย
นั่นดิโปรแจ๊บนั่นสิ
โอ้ยไกลจริง
ไกลมากนะฮะห้าร้อยห้าสิบเอ็ดคือมันเป็นระยะที่ ถ้าใครถามว่าใครตีไกลที่สุดในโลกอาจจะพูดเป็นบุคคลได้แต่ใครที่เคยตีได้ระยะไกลที่สุดในโลก มีคนนี้อยู่คนเดียว
อ๋อเข้าใจแล้ว คือเขาเรียกว่าก้าวข้ามเลขห้าไปแล้วนะส่วนใหญ่แล้วสามห้าสี่ร้อยก็คือฮาแล้วนี่เลขห้าเลยครับโอ้โหตายตาย
ถูกต้อง ถูกต้อง เลขห้าเลยฮะและห้ากลางๆด้วยนะห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหลานะเป็นไมค์ดอบบินตัวใหญ่มากครับ
โอ้สุดยอด อ่า ครับ
อันดับสามครับท่านผู้ชมโปรแจ๊บผมให้เจสันซูเบก
โอ้โหคนนี้นี่เป็นคนที่ทำให้กีฬาตีไกลนะต้องบอกว่านี่คือกีฬาตีไกลไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เหมือนกอล์ฟที่ท่านผู้ชมรู้จักทีเดียว
ครับ
ทำให้กีฬาตีไกลเป็นที่รู้จักของ นักกอล์ฟทั่วโลก
ถูกต้อง
ว่าเขามีแข่งประกวดแข่งขันกันอย่างนี้ด้วยนะจูแบบที่คนคนแรกๆที่ผมได้ยินชื่อเลย
ครับผม ใช่คือเหมือนเป็นซุปตาตีไกลเลยฮะเขาได้แชมป์มาตั้งแต่ปีเก้าหกได้แชมป์ถึงประมาณหกครั้งเก้าหก
อืม
เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าหลายคนก็คิดว่าหมดละกลับมาสองพันหกได้อีก
สองพันหกได้อีก
คือและปัจจุบัน
สิบปีใช่ไหมที่ที่รักษามาตรฐานอยู่
สิบปีฮะ รักษาได้แต่ว่าปัจจุบันก็ยังแข่งอยู่อาจจะไม่เข้ารอบอะไรบ้างแต่ว่าก็
อืม
speed ไม่ตกครับอาจารย์หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตลอด
ไม่ใช่คนรูปร่างสูงเลยนะแต่ว่าเป็นคนตัวหนา
ห้าฟุตเก้าเตี้ยกว่าลอรี่อีกนะ
อืม ผมจำได้เคยดูภาพช้าเจสันซูแบกตีเขาตัดผมสั้นเกรียนนะ
ครับผม
แต่ภาพจับมาเนี่ยผมสั้นๆเนี่ยพิ้วพิ้วพิ้วไหวได้ สะบัดไปที่ได้อ่ะ
คือคือแรงมาก
โอ้โห แรงแบบจังหวะช่วงเปลี่ยนจากขึ้นไปลงกับปุ๊บอื้อหือ
ครับผมชาวแคนาดาคนนี้
มัน มันมาก
ทำให้กอล์ฟเรื่องของตีไกลในแคนาดาเนี่ยบูมมากๆเลยนะฮะเป็นอันดับสามนะฮะเจสันซู
ซู ซูฮกซูฮกอืม
อันดับสองเนี่ยอาจจะ มาอยู่ได้ยังไงแต่ผมให้โจมิลเลอร์ผมชอบมากเลยคนนี้
โจมิลเลอร์นี่ก็ เป็นเป็นจากยุโรปจากอังกฤษนะครับเรียกว่า
จากอังกฤษใช่ครับ
เรียกว่าคว้ารางวัลมาคว้ามาหลายถ้วยนางงามถ้าเป็นนะผู้หญิงก็นางงามหลายเวทีอะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
ก็นี่ก็หลายแชมป์หลายสนาม
คือที่ผมที่เราพูดมาแรกๆเนี่ยส่วนมากจะรีแม็กอย่างเดียวแต่อันนี้เนี่ยเก็บยุโรปอะไรมาหมดแล้ว
อเมริกาอ่า คือในยุโรปนี่แกคือหนึ่งในแผ่นดินว่างั้นเถอะอ่าแต่มาในอเมริกามีมีมาคว้าได้แชมป์บ้างป่ะ
ถูกต้อง ได้เคยได้แชมป์ที่รีแม็กนะฮะปี
อ่า
สองพันสิบโปรแจ๊บแต่ว่าได้ที่สองอีกสองครั้ง
สองพันสิบอ่า ก็คือเข้าไปชิง
เข้าไปชิงแล้วก็ตีไม่อยู่แฟร์เวย์
ใช่บางครั้ง คนที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชนะเลิศเนี่ยไม่ครับไม่ได้หมายความว่าเขาตีไม่ไกลนะเพียงแต่ว่าบางไอ้จังหวะที่เขาต้องลูกสำคัญไม่อยู่เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถูกต้อง
ก็ทำให้ก็กดดันเหมือนกันโจมิลเลอร์ใช่ไหมมือสองอ่า
จะ โจมิลเลอร์นะฮะก็เป็นมือหนึ่งยุโรปตีไกลมากแล้วก็มือหนึ่งอังกฤษแล้วก็ได้แชมป์ยุโรปมาสองครั้งนะฮะได้แชมป์รีแม็กปี
ครับ อืม ครับ
สองพันสิบ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะช่วง สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม เนี่ยเข้าชิงมาตลอดและไปบี้ถึงคู่สุดท้ายตลอด
ตลอดมีชื่อของมิลเลอร์ตลอด
มิลเลอร์ตลอดนะฮะแล้วก็เป็นคนแรกที่ทำคลิปตีอัดตีอัดแตงโมอ่ะ <laughs> และดังมากตีอัดได้ทุกอย่างนะฮะ
อืม โอ้ โห เออ นึกภาพถ้าเป็นศีรษะเราแทนอูแตงโมแล้วทำไงอ่ะ
อ่านั่นนะฮะแล้วกระจุยกระจายนะฮะโจมิลเลอร์มาถึงอันดับหนึ่งครับท่านผู้ชมโปรแจ๊บ
ฮะ ฮะ
เป็นใครไปไม่ได้
นะเจมี่ซาดาวสกี้
นะไม่ ไม่พลิกนั่นแหละฮะเจมี่ซาลาสกี้ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราดูเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์โปรแจ๊บ
แน่นอน นะ
เจมี่สูงสูงกว่าลอรี่นิดเดียวเองครับ
อืม
ห้าฟุตสิบเกือบห้าฟุตสิบเอ็ด
อืม
ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าได้แชมป์รีแม็กเวิลด์ลองไดมาถึงสองสมัยชาวแคนาดาอีกแล้วเหมือนเจสันซูเบกเลย
อ๋อ
อ่า
คือนักกอล์ฟแคนาดาเนี่ยบางครั้งอาจจะมีพื้นฐานของฮอกกี้มาเกี่ยวนะ
เออถูกต้องเพราะว่าฮอกกี้เขาเป็นที่นิยมมาก
นะฮอก
เจมี่ก็นักก็นักฮอกกี้มาก่อน
ใช่ไหมนักฮอกกี้มาก่อนเนี่ยแล้วท่านผู้ชมเคยดูภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Happy Gilmore
ครับผม
เขาเป็นนักฮอกกี้น้ำแข็งมาแล้วก็มาเป็นมาเป็นนักกอล์ฟแล้วก็ตีไกลใช้หลักการถ่ายน้ำหนักอ่ะดูดูแล้วก็
อ๋อ
ทำทำให้เราลิงก์อะไรได้บางอย่างเหมือนกันนะ
ถูกต้องอย่างนี้ผมควรไปเล่นฮอกกี้ไหมเนี่ย
เอาไหมลองนี่จะเอาไกลกว่าไหนอีกอีกเจนแค่นี้ก็ไกลแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้
โอ้โหนี่นี่ผมผมห่างไกลกับพวกนี้เยอะมากนะโปรแจ๊บ แต่ถือถือว่าเจมี่เนี่ยโปรแจ๊บถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วเนี่ย
เออ
ผมมองว่ามันทำให้เราเข้าถึงเรื่องของตีไกลได้ง่ายขึ้นเพราะมาทุกปีเลยตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะส่วนมากเราเห็นนักกอล์ฟตีไกล
อืม ใหญ่หมด
คือกล้ามโตเป็นนักกล้ามอ่ะ
อ่าใช่
พูดเลยว่าเป็นนักกล้ามถ้าไม่นักกล้ามคุณก็ต้องตัวแบบ big อ่ะ big โออ่ะตัวใหญ่มากๆแต่เจมี่นี่คือตัวเท่าพวกเรานะฮะแล้วก็ไม่ได้
อืมถูกถูก ถูก
muscle เยอะตัวแบบตัวเล็กๆเลย แต่ว่าตีไกลได้ในระดับโลก
ตีไกลจริงเจมี่อืม
ครับผม
แม่สิบอันดับนะ
ครับ
วันนี้มันมากนะครับแต่ว่าเรื่องของการตีไกลยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมเชน
ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์รายละเอียดในเรื่องของวงสวิงของแต่ละคน
สิบคนนี้เลย
ว่ามีใครมีจุดเด่นอะไรบ้าง
ครับผม
แต่ต้องเป็น Play Off ตอนหน้า
สัปดาห์หน้าครับผม
นะครับทั้งหมดนี้ก็คือ Play Off ของรายการเราในวันนี้ครับ